สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ตำแหน่งโช้คของ Yamaha เอ็กซ์ วัน ฮะ ไอตัว Yamaha เอ็กซ์ วัน เนี่ยตำแหน่งโช้คมันคล้ายๆกับเหมือนพวกคาเซ่ตำแหน่งโช้คมันอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งโช้คปกติของมันเนี่ยอยากฝากไปถึงผู้ใช้รถทุกท่านนะฮะ ช่างเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเขารู้อยู่แล้วแต่ปัญหามันเกิดขึ้น อย่างมากเลยและหลายคนด้วยที่เจอมาเนี่ย ก็คือตำแหน่งโช้คครับเพื่อนๆอันนี้คือตำแหน่งโช้คของ Yamaha เอ็กซ์ วัน ใครที่ขับรถ เอ็กซ์ วัน อยู่นะ ก็เข้ามาดูนะฮะ ตำแหน่งปกติของมันเนี่ยมันต้องดันไปด้านหน้าแบบนี้นะฮะดันไปด้านหน้าแบบนี้เมื่อเราขี่ใช้งานปกติของมันเนี่ย ถ้าหากเราดันมาตำแหน่งนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งเปิด พอตำแหน่งเปิดปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้รถเนี่ยกินหัวเทียนถ้าหากเราเปิดแล้วเปิดโช้คแล้วขี่ใช้งานตลอด อันนี้คือเป็นปัญหา โลกแตกเลยเพื่อนๆหลายคนเอารถไปซ่อมนะ ทำไมรถมันกินหัวเทียนจังจังจังที่ทั้งทั้งที่ช่างเขาทำเช็คทุกอย่างแล้วมันปกติดีแต่มันยังกินหัวเทียนอยู่ ปัญหามันเกิดจากผู้ใช้รถเองไม่รู้นะฮะว่าโช้คตรงนี้เนี่ยมันบิดไปในตำแหน่งไหนกันแน่ วันนี้ พอรู้แล้วนะฮะก็ควรปรับเปลี่ยนวิธีการใช้งานของโช้คให้ถูกต้องด้วย บางคนนะอีกหนึ่งเหตุผลทำไมถึงเปิดโช้คขี่ อัตราเร่งมันดีว่างั้นเอาทำไมอัตราเร่งมันดีก็ การเปิดโช้คเนี่ยมันเป็นการเพิ่มน้ำมันไงพอน้ำมันเข้าเยอะขึ้นอัตราเร่งมันก็เลยดี นะบางคนเข้าใจไปแบบนี้ก็เลยเปิดโช้คใช้ตลอดข้อเสียของมันก็คือมันจะกินหัวเทียนละทีเนี้ย แต่บางคนผู้ขับขี่ปกตินะฮะ อาจจะ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้คือตำแหน่งโช้คแล้วไป เห็นเดือยมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเขาทำมาไว้เป็นที่ห้อยของหรือเปล่าเวลาไปซื้อของซื้อข้าวซื้อข้าวแกงอย่างเงี้ยก็เอาถุงข้าวแกงมาห้อยพาดมาพอพาดมาปุ๊บ ก็ทำให้ไอตัว ขาโช้คเนี่ยมันดันกลับคืนมาด้านหลังพอดันกลับคืนมาด้านหลังปุ๊บก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดโช้คขับขี่พอเปิดโช้คขับขี่มันกินน้ำมันหนาขึ้นรถก็จะ กินหัวเทียนหัวเทียนก็จะดำ อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุผล หรืออีกหนึ่งเหตุผลก็คือบางคน ลืมนะชอบลืมขี้ลืม พอเปิดโช้คตอนเช้าตอนเช้าหรือตอนเครื่องเย็นเนี่ยสตาร์ทเครื่องนะฮะเปิดโช้คสตาร์ทเสร็จปุ๊บ พออุ่นเครื่องแล้วเวลาออกไปขับขี่เนี่ยจะออกไปขับขี่แล้วลืมปิดโช้คก็ทำให้ อ่าตัวโช้คเนี่ยเปิดตลอดพอเปิดตลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยรถมันกินน้ำมันแล้วก็ทำให้หัวเทียนมันดำอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเหตุผล นะอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้โช้ค ทำไมคนถึงชอบ เปิดผิดตำแหน่ง นะฮะ อ่ะเมื่อเรา รู้แล้วว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวย้ำอีกทีตำแหน่งโช้คมันต้องดันไปด้านหน้าแบบนี้นะฮะ นะแล้วตำแหน่ง ถ้าหากดันมาข้างหลังเนี่ยมันเป็นการเปิดโช้คสตาร์ทตอนเช้าแล้วทีนี้มาดู การใช้งานโช้คที่ถูกวิธีเวลาเราสตาร์ทเครื่องตอนเครื่องเย็น นะตอนสภาพอากาศมันเย็นหรือว่าเราจอดทิ้งข้ามคืนไว้ตอนเช้านะอุณหภูมิมันเย็นเนี่ย รถมันจะสตาร์ทติดยาก นะเราต้องเปิดโช้คช่วย นะบางคันก็ติดง่ายนะฮะแต่ว่าบางพื้นที่นะอุณหภูมิมันเย็นเนี่ยเย็นจัดเลยเนี่ย เราต้องเปิดโช้คช่วยปุ๊บเปิดมาแบบนี้ มันถึงจะสตาร์ทติดง่ายถ้าหากไม่เปิดโช้คช่วยก็ติดยากครับเพื่อนๆเพราะอุณหภูมิมันเย็นเราต้องเปิดโช้คช่วยแบบนี้พอเปิดโช้คช่วยเสร็จปุ๊บ สตาร์ทแล้วปล่อยให้เครื่องยนต์ เดินเบาหรือให้เครื่องยนต์เนี่ยมันทำอุณหภูมินิดนึงนะฮะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิบวกลบอาจจะ บวกขึ้นไปถึงสี่สิบวิห้าสิบวิอาจจะลบลงมานะฮะเหลือยี่สิบวิเหลือหรือสิบห้าวิ ก็แล้วแต่รถแต่ละคันแต่ละพื้นที่แต่ละสภาพอากาศ พอมันเริ่มทำอุณหภูมิได้แล้วเนี่ยปุ๊บ รถก็เริ่มเร่งได้แล้วให้เราปิดโช้คไปในตำแหน่งนี้แล้วออกไปขี่ได้เลยทีเนี้ย นะฮะออกไปขับขี่ได้เลย ไม่ใช่ว่าเปิดโช้คแช่ไว้แบบนี้แล้วออกไปขับขี่ยังไงมันก็กินหัวเทียนนะฮะนอกเสียจากว่าท่านเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้งานโช้คให้ถูกต้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะทำไมถึงย้ำหลายรอบจังพูดวนๆซ้ำๆอยู่แบบนี้ก็เพราะว่าผู้ใช้รถนะอยากย้ำให้ผู้ใช้รถเนี่ย ใช้ให้ถูกวิธีตอนเครื่องเย็น เปิดโช้คมาแบบนี้ดันขึ้นมาข้างหลังเนี่ย สตาร์ทเครื่อง ให้ ตัวรถนะครับเดินเบาปล่อยให้มันเดินเบาทิ้งเลยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบวิ บวกลบ นิดหน่อย อาจจะ สี่สิบถึงห้าสิบหรือลบลงไปอาจจะสิบกว่าวิ ก็ เร่งเครื่องได้แล้วนะฮะก็ขับขี่ได้แล้วแล้วแต่รถแต่ละคันแล้วก็แต่ละสภาพอากาศณเวลานั้นด้วยนะฮะเพื่อนๆพอมันได้อุณหภูมิแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย รถมันเร่งขึ้นแล้วปุ๊บเราก็ปิดโช้คมาตำแหน่งนี้นะการปิดโช้คดันไปข้างหน้าเลย พอดันไปข้างหน้าเสร็จแล้วค่อยขับขี่นะฮะเพื่อนๆนี่คือการใช้งานโช้คที่ถูกวิธีหรือบางคนแบบอยากให้ได้ทันใจเลย นะฮะสตาร์ทเครื่องแล้วขับขี่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็อีกหนึ่งสาเหตุนะ ก็เป็นที่น้ำมันนะฮะเพื่อนๆการใช้น้ำมัน ตามที่ทดลองมาสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะฮะรถคาบูรุ่นเก่าๆเนี่ยสำหรับบางรุ่นนะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับสำหรับน้ำมันในปัจจุบันนะ เขาออกแบบมารองรับกับน้ำมันในอดีตก็คือเบนซินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆไอตัวสีแดงปิดเลยนะ แต่ เมื่อการเวลามันเปลี่ยนไปนะน้ำมันไอตัวเบนซินมันก็น้อยลงแต่ละพื้นที่มันแทบหาไม่ได้เลยก็มีแต่แก๊สโซฮอล์เก้าห้าแล้วก็เก้าหนึ่งจากที่ทดลองมานะ ใครที่เจออาการอยู่เนี่ยตอนเช้านะฮะมันต้องเปิดโชคช่วยแล้วต้องรอให้เครื่องอุณหภูมิทำอุณหภูมินิดนึงถึงขี่ได้เนี่ย ถ้าหากใครอยากให้มันฉี่ออกไปได้เลยก็คือปรับเปลี่ยนน้ำมันไปใช้น้ำมันเก้าหนึ่งแทนนะเพื่อนๆจากที่ผมทดลองมาใช้น้ำมันเก้าหนึ่งสตาร์ทเครื่อง ไม่ต้องรอนานนะเพื่อนๆเต็มที่ก็ไม่เกินอ่าสิบวินะก็คือออกไปฉี่ได้เลย นะฮะ ขับฉี่ได้เลย แต่ถ้า ไปใช้น้ำมันเก้าห้าเนี่ย ตอนเครื่องเย็น ต้องติดเครื่องทิ้งไว้ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิแล้วค่อยออกไปฉี่คือให้เครื่องมันทำงานทำอุณหภูมิมันได้เสียก่อนถึงออกไปฉี่ได้ อันนี้คือข้อเสียของมันสำหรับน้ำมันเก้าห้า แต่พอเครื่องร้อนเนี่ยเก้าห้าเนี่ยเป็นน้ำมันที่ขับขี่ดีมากครับเพื่อนๆ สำหรับเก้าห้านะ ใครที่กำลังใช้อยู่ก็ลองปรับเปลี่ยนการใช้น้ำมันได้จากที่ สตาร์ทเครื่องต้องรอให้มันเครื่องร้อนแล้วถึงขี่ได้ก็ สตาร์ทติดแล้วปืดออกไปได้เลย นะ ลองมาใช้น้ำมันเก้าหนึ่งดูนะครับเพื่อนๆ